สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามMAYU799ทำนายทายทักนะปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน นะคะ มีแต่ความสุข รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงนะคะในปีใหม่นี้ในปี 2565 นะ อะไรไม่ดีก็ให้มันผ่านไปซะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะสำหรับคราวนี้นะเราก็จะมาดู คลิปของ หมวดในหัวข้อที่4นะซึ่งเราจะทำนาย ครึ่งปีแรก นะคะครึ่งปีแรก นะ การทำนายในหัวข้อที่4ก็คือปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้ง คลิปนี้จะเป็นปัญหาล้วนๆนะคะเพราะฉะนั้นใครเข้ามาชมก็ นะอย่าคาดหวังนะกับ ว่ามันจะมีเรื่องราวที่มันแฮปปี้ แต่มันก็มีส่วนที่ทำให้มีความรู้สึกดี ถ้าเกิดปัญหามันคลี่คลาย นะคะ นะเพราะว่า เป็นคลิปของปัญหา นะคะต้องทำใจหน่อยนะคะ ส่วนคลิปของความรักคาดการณ์ปีหรือ12นักษัตรนะคะหรือดวงทั่วไปดูให้แล้วนะคะไปดูเช็คได้ แต่คราวนี้เราจะมาดู ความสัมพันธ์และความขัดแย้งของ12ราศี นะคราวนี้เราก็จะมาเริ่มดู ชาวราศีมังกรก่อนนะซึ่งเป็นธาตุดิน นะลัคนาราศีดูได้นะคะ นะ สำหรับแม้กระทั่งคนที่มีวันที่เกิดไม่แน่นอนนะคะแต่เกิดในเดือนมกราคมคุณยึดชาวมังกรได้เลยสำหรับMAYU799ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16มกราคม ถึง15กุมภาพันธ์นะคะ ราศีนี้จะเป็นธาตุดินนะ เปิดดูช่วงไหนเช็คได้เลยอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตปัจจุบันหรืออนาคตเรามาดูซิว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นแต่ละเรื่องเนี่ยมันก็เริ่มจากเรื่องงานเงินความรักหรือการติดต่อกับหน่วยงานคดีฟ้องร้องอะไรต่างๆนะคะก็มาดูกันในคลิปนี้ นะ ปัญหาล้วนๆนะคะ ชาวมังกร จริงๆจะว่าไปแล้วนะสถานการณ์ตอนนี้นะ จริงๆพื้นดวงก็ถือว่าเป็นคนที่มีความอดทนขยันมุ่งมั่น นะ ขยันมุ่งมั่นในเรื่องราวต่างๆในสถานการณ์ต่างๆอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะไม่ค่อยย่อไม่ คือจะไม่เป็นคนที่ไม่ค่อยย่อท้อนะชาวมังกรเนี่ย ยากลำบากแค่ไหนก็จะสู้สู้สู้ จนกว่าจะได้ความสำเร็จนั้นมานะ แม้กระทั่งเรื่องปัญหาเนี่ยคุณก็จะสู้สู้หัวชนฝา ยังไงปัญหาของฉันจะต้อง ผ่าน นะ จะต้องผ่านพ้นจะต้อง เจอ เส้นชัยสู่ชัยชนะ ความมีทิฐิตอนนี้คุณต้องถอยหน่อยนะคะชาวมังกร อันนี้ปัญหานะคะ คุณต้องถอยลดทิฐิลง นะอย่าเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงแล้วนะคะชาวมังกร ถึงแม้ว่าคุณจะพังงาดยังไงก็ตาม คุณจะเก่งยังไงก็ตาม แต่สถานการณ์ฝ่ายตรงข้ามของคุณน่ะ มีพลังที่เหนือกว่าคุณเยอะ นะ แต่เป็นพลังที่ดีนะเขาเหนือกว่าเขาก็ดีนะเขายอมที่จะพูดคุยยอมที่จะเจรจายอมที่จะ ตกลง นะคะ ค่อนข้างจะ หัวแข็งหน่อยตอนนี้ชาวมังกรนะ เราจะทำนายช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะเพราะนั้นใครเข้ามาชมเนี่ยอย่าซีเรียสนะคะบอก ท่านสมาชิกที่ติดตามทราบดี นะคะสำหรับท่านสมาชิกใหม่ก็ขอบอก นะคะอย่าซีเรียสกับการดูเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะไม่ระบุ นะเพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง นะเรื่องราวมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้มันอาจจะเป็นไปในทิศทางที่ดีกว่านะ มันก็ นะอยู่ที่ความศรัทธาแต่ละคนที่จะเข้ามาดูนะเพราะฉะนั้นเราดูเป็นแนวนะเพื่อที่จะแก้ไขตั้งรับกับมันนะคะ เพราะฉะนั้นชาวมังกรคุณจะเก่งแค่ไหน นะคุณต้องยอมถอยแล้วนะคะช่วงนี้นะ ปัญหานะหมายถึงคลิปปัญหานะต้องบอกให้เข้าใจก่อนบางท่านไม่เข้าใจว่าเป็นคลิปที่คือจะดูหลายรูปแบบนะคะแยกให้ท่านดู นะคะท่านสมาชิกทราบดีนะคะที่ติดตามเป็นประจำ ต้องลดทิฏฐิลงนะอย่าเอาแต่ใจตัวเองส่วนหนึ่งถ้าเกี่ยวกับความรักนะ บางทีไม่ชอบพูดนะทำเลยชาวมังกรเป็นอย่างนั้น นะคะ ใจแข็งใจหินเหมือนกัน มีแต่เรื่องวุ่นวายซ้ำๆซักๆเข้ามาในชีวิตของชาวมังกร ในช่วงครึ่งปีหลังปัญหาเนี่ย เพราะนั้นต้องอ่อนข้อพลังเขาดีมาก ฝ่ายตรงกันข้ามนะ มันถึงแม้เขาจะเหนื่อยกับชาวมังกรแต่ก็ยินดีนะ ชัยชนะเขาอยู่แค่เอื้อมเขาจะทำยังไงจะบีบจะตายจะบีบก็ตายจะคลายก็รอดจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะไม่ต้องไปกลัวนะคะชาวมังกรเพราะว่าเขาดีอยู่นะถึงแม้ว่าเขาจะมีผลเหนือกว่าแต่เขาก็ใจดีนะเขาก็ใจดี นะเขาจะทำคุณก็ได้เขาไม่ทำก็ได้ เป็นอย่างนั้นนะ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือการครอบครอง นะมันเป็นอย่างนั้นปัญหาที่ขัดแย้งนะ ส่วนใหญ่จะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการครอบครองหรือการที่จะ ได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนานั้นมานะมันเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง การงานดีกว่านะความขัดแย้งการงานนะความขัดแย้งการเงินความขัดแย้งทางด้านความรักแม้กระทั่งการไปติดต่อกับหน่วยงานราชการธนาคารหรือคุณมีปัญหากับหน่วยกรมที่ดินมีความขัดแย้งเรื่องราวต่างๆกันก็ตามขึ้นลงขึ้นศาลก็ตาม นะเราก็จะมาดู นะการงานเนี่ยบางท่านนะ เครียดมากเลยเรื่องงาน บางท่านถึงขั้นออก บางทีโดนหักหลัง คดโกงก็มีเกิดความเครียด มันเป็นอย่างนั้นนะคะ แต่ฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยเขาก็ ยินดีหรือเจ้านายหรือผู้บังคับบัญชาเนี่ย อารมณ์อร่วย คุณอาจจะต่อรองในเรื่องของเงินทองหรือต่อรองในเรื่องของการ เงินขอ มีงานเพิ่มก็ต้องเพิ่มเงินอะไรประมาณนี้อาจจะมีข้อต่อรองตกลงกัน ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ อาจจะข้อตกลงไม่ได้ นะอาจจะไม่เป็นที่พอใจสำหรับคุณนะ เป็นอย่างนั้นทำให้ชาวมังกรเกิดความเครียดถึงขั้นอยากจะออกหรือรอโอกาสที่ดี แต่อย่าออกนะคะทนไปก่อน นะเขาให้เท่าไหร่ก็ทำไปก่อนงานหนักก็ยอมก่อน นะคะแต่มีโอกาสที่จะพูดคุยกันในอนาคตอยู่นะที่ดีเกิดขึ้นอยู่ นะคะถึงแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะลำบากหน่อย นะคะสมบุกสมบันเครียดหรือการคดโกงโดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับพวก เป็นเซลล์หรือเป็นเกี่ยวกับธุรกิจการค้าหรือการทำงาน ประจำนี่แหละนะคะหรือการพบปะการค้าขนส่ง มักจะเครียดหน่อยกับการโดนหักหลังหรือการคดโกง แต่สามารถที่จะคุยกันได้ตกลงกันได้ นะแต่ถ้าเราไปแบบ เอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงหรือทำแบบเหมือนกับว่าไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะไม่ได้คำตอบที่ดีสำหรับคุณเท่าไหร่นักเพราะนั้นสิ่งที่ทำได้สำหรับชาวมังกรก็คือถอยถอยก่อน ยอมยอมไปก่อนช่วงนี้นะใครจะว่าเราไม่เก่งก็ช่างนะสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่โอกาสของเรา แล้วเราถอยเพื่อที่จะ พังอาจขึ้นมาต่อไป ไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับ รับจ้างงานบริษัทหรืออะไรก็ตามนะคะหรืองานผับงานบาร์งานเกี่ยวกับกิจการท่องเที่ยวทัวร์อะไรก็ตามเนี่ย เดี๋ยวคุณก็จะพังอาจขึ้นมานะต่อไปเนี่ยนะเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะคะใจเย็นๆแม้กระทั่งที่พักอาศัยเป็นเกสต์เฮาส์หรืออะไรก็ตามเนี่ยต่อไปก็จะดีขึ้นนะคะ นะถึงแม้ก่อนหน้านั้นยิ่งนิ่งเงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่ต่อไปเนี่ยมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะคะ นะกับการขัดแย้งกับคู่กรณีหรืออะไรก็ตาม นะคะในบริษัทหรือห้างร้านหรือการติดต่อการค้าคู่ค้าเนี่ย นะอาจจะโดนคดโกงหรือโดนไม่ได้รับผลประโยชน์อย่างสม่ำเสมอเนี่ย นะคะ มันเป็นเรื่องของการติดขัดอิลุงตุงนังของชาวมังกรเข้ามานะในเรื่องของงาน นะคะ เพราะนั้น ต้องลดอย่างที่บอกอย่าเอาไม้ซีกไปงัดไม้สูงนะมันไม่มีผลประโยชน์กับเราเลยเพราะถอยๆแล้วก็ยอมคุยอารมณ์อร่วย เขาก็นะมีอิทธิพลเหนือมากเลยพลังชีวิตพลังเขาเยอะกว่าเยอะ ต่อกรกับเขาไม่ได้นะบอกได้เลยนะ ชัยชนะเขาแค่เอื้อมเขาจะทำยังไงก็ได้อย่างที่ว่าแหละ นะก็ยอมแต่เป็นพลังที่ดีไง นะคุยกับเขานะข้อตกลงเนี่ย หรือเข้าพบปะ เจ้านายหรือปรึกษา นะ เข้าไปปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะสามารถที่จะ ช่วยเหลือคุณได้นะแนะนำหรือใจเย็นๆนะหรือใจเย็นๆนะสิ่งที่จะแก้ไขได้ ใจเย็นๆนะคะ ในระยะช่วงครึ่งปีหลังนี้มากจะเป็นอย่างนั้นนะความเครียดหนักมากเลยเรื่องงานของชาวมังกร บางท่านถึงขั้นออกหรือลาออก นะคะแล้วก็โดนทรยศหักหลังโดนโกง เนี่ย ฝ่ายตรงนั้นข้ามหลั่นล้าไม่ได้สนใจอ่ะเพราะนั้นนะ ก็ต้อง ยอม นะ ถอย นะเขาให้เงินเดือนเท่าไหร่เราทำงานหนัก ได้เงินเท่านี้ก็ทำไปก่อนนะต่อไปเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะความขัดแย้งก็จะทุเลาลง นะคะตรงนี้ก็ต้องลำบากไปก่อน ทีนี้ความขัดแย้งทางด้านการเงิน นะ ความขัดแย้งทางด้านการเงินเนี่ย หนักอยู่นะหนักอยู่นะคะ บางทีต้องใจเย็นๆนะเรื่องเงินเงินทองทองบางทีเงินมาจากทางไกลเนี่ย นะมีข้อพิพาทหรือมีเรื่องราวที่แบบ ได้เงินไม่เป็นดั่งใจ ผิดหวังเสียใจกับเรื่องเงินที่ นะ หรือเขายืมไปหรือ เงินที่จะได้ มาจากทางไกลเนี่ยยังไม่เป็นตามที่คุณตั้งใจเท่าไหร่ แต่คุณมีโอกาสได้นะต้องใจเย็นเพราะฉะนั้นอย่าไปอะไรมากมาย นะ มันไม่ใช่โอกาสของเราสำหรับชาวมังกรเรื่องเงินด้วยส่วนหนึ่ง นะ บางทีก็รอคอยอยู่บางทีเหมือนกับเงินมันไม่เหมือนกับมันจะไม่ได้อ่ะ นะ แต่ต่อไปมันก็จะมีโอกาสดีขึ้นนะ เพราะนั้นยอมกันไปยอมเข้าไปว่างั้นเถอะ ใจเย็นๆต้อง ผู้อุปถัมภ์นะเรื่องเงินเนี่ย สามารถช่วยชาวมังกรได้อยู่นะสำหรับผู้อุปถัมภ์เรื่องเงินเนี่ยนะหรือมี คุณมีปัญหาความขัดแย้งเรื่องเงินกับคนที่มีอิทธิพลเหนือกว่าก็ตามคุณต้องยอมเขา ยอมไปพูดคุยข้อตกลงต่างๆหรือคนที่เขาเป็นหนี้คุณเนี่ย เขาไม่สนใจ นะ ก็บอกไปข้างต้นว่าพลังของเขามันเหนือกว่า นะคะ ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้มาดีก็ให้มาไม่ดีก็ไม่ให้อะไรประมาณนี้ ไม่สนใจ นะคะมันก็เลยมีเรื่องราวที่ต้องติดขัดมีปัญหากันอยู่ นะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะเข้าไปพูดคุยเอาน้ำเย็นเข้าไปสู้นะเรื่องเงินหรือรอคอยเงินมาจากทางไกลมันจะมีการเปลี่ยนแปลง นะมีโอกาสที่ดีอยู่นะคะต่อไป นะถึงจะไม่ได้เหมือนอย่างที่ต้องการแต่มันก็ยังมีโอกาส นะคะ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยความขัดแย้งนะ ทีนี้มาดูความขัดแย้งทางด้านความรักบ้างชาวมังกรนะขัดแย้งในเรื่องอะไร ขัดแย้งในเรื่องของการเดินทาง ขัดแย้งในเรื่องของการตัดกันไม่ขาดมันคลาคสัง ขัดแย้งในลักษณะของหาทางออกที่ดีสำหรับความรักไม่ได้ บางท่านจบเหมือนไม่จบบางทียังครอบครองกันอยู่ นะ คุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่เข้าใจ นะคะ เพราะนั้นต้องลดทิฐิลงพลังของเราอ่อนกว่าเขาเขามีแต้มเหนือกว่านะคะ บางท่านก็ยังครอบครองซึ่งกันและกันอยู่นี่แหละมันเป็นปัญหา นะ มันยังตัดกันไม่ขาดถึงแม้จะผิดหวังหรือว่าจะขัดแย้งกันเนี่ยหาทางออกที่ดีไม่ได้ ในช่วงนี้ก็ลำบากหน่อยต้องอดทนนะ ต้องอดทนเผชิญปัญหาเนี่ยอย่าย่อท้อกับปัญหานะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะ รอจังหวะเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นบางท่านก็อาจจะไป แก้ปัญหาโดยการที่แบบ ออกปฏิบัติธรรมหรือออกบวชนี่แหละนะคะสำหรับชาวมังกรในบางท่านนะคะแก้ไขปัญหาเพราะว่าบางท่านยังครอบครองกันอยู่นะ ครอบครองกันอยู่บางทีชาวมังกรก็ นะอึดอัดใจ อยากจบมันก็ไม่จบเนี่ยเป็นอย่างนั้นบางท่านก็มีปัญหาขัดแย้งในเรื่องของการเดินทางของคนรักเนี่ย นะคะ แล้วก็วิบากกรรมคำว่าวิบากกรรมเนี่ยมันมีหลายกรณีนะคะ ก็คืออาจจะเป็นปัญหาเรื่องความรักต่างๆเนี่ยรายละเอียดเราจะไม่พูดนะ ไปดูเกี่ยวกับความรักต่างหากนะคะจัดให้ในหมวดของความรักแล้ว นะคุณต้องตัดสินใจ เด็ดขาดนะเหน็ดเหนื่อยหน่อยนะคะ ในเรื่องของความรัก บางท่านก็ต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาไกล่เกลี่ยช่วยนะคะในเรื่องของความรักการแก้ไขปัญหา นะคะ อนาคตมีโอกาสที่จะสบายๆอิสระเสรีนะคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำได้เนี่ยต่อไป ความขัดแย้งมีโอกาสเบาบางลง นะคะ ความขัดแย้งมีโอกาสเบาบางลง นะ โดยการที่คุณอาจจะตัดสินใจหรือ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาไกล่เกลี่ยหรือการแยกตัวออกมาอิสระ ต่างคนต่างอยู่นี่แหละ นะคะหรือออกบวชหรือถือศีลเนี่ย ทำให้คุณมีความรู้สึกสบายใจขึ้น นะคะแต่ก็ยังคาราคาซังกันอยู่นะแต่ว่าจะทำให้คุณมีความรู้สึกดีขึ้นนะกับปัญหาความขัดแย้งในเรื่องของความรัก ทีนี้เรามาดูความขัดแย้งทางด้านการปฏิดต่อกับหน่วยงานหรือว่า เอกชนหรือว่ามีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นก็ตาม มันยังคาราคาซังยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะยังวิ่งติดต่อเรื่องโน้นเรื่องนี้ยังเดินเข้าเดินออกยังมีอะไรที่จะต้องสะสางมันยังไม่จบง่ายๆสำหรับบางท่านที่มีปัญหานะ ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังอยู่นะกับเอกสารต่างๆหรือเรื่องราวต่างๆ นะคะ ยอมนะต้องยอมอย่างเดียวนะชาวมังกรถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่แบบ คือเป็นคนที่ มีความเก่งมีความอดทนสูงนะ และมีความรอบคอบ ก็ตาม นะคะ คุณก็ต้องยอมเขาไปก่อนช่วงนี้เพราะเขามีอิทธิพลเหนือกว่าพลังชีวิตหรือพลังของฝ่ายตรงกันข้ามมีอิทธิพลเหนือมาก นะ การที่เขามีอิทธิพลเหนือมากไม่ใช่เป็นพลังที่ไม่ดีนะพลังที่ดีพลังที่ยอมความพลังที่พร้อมที่จะพูดคุย พลังที่พร้อมจะไกล่เกลี่ย พลังที่พร้อมจะอารมณ์อร่วย นะคะ นะ มีแต่เดี่ยวๆทั้งนั้นเลยเก่งกับเก่ง พูดง่ายๆก็คือคุณก็เก่ง ฝ่ายตรงกันข้ามก็เก่ง มีแต่เดี่ยวๆดาบเดียว มีแต่อะไรที่มัน เป็นหนึ่งเดียวอะนะเข้ามา ปะทะกันน่ะ นะคะแต่ การปะทะนี่เป็นแรงปะทะที่นุ่มอะนะไม่ใช่รุนแรง เพราะว่ามันสามารถที่จะอารมณ์อร่วย พลังฝ่ายตรงกันข้ามเขาก็ เหนื่อยเหมือนกันไม่ใช่ไม่เหนื่อย นะคะก็อยากจะตัดสินใจพูดจาหรือว่าข้อตกลงที่ดีนะ อารมณ์อร่วย พูดคุยกันประนีประนอมนะ เขาพร้อมที่จะพูดคุย นะ เขาพร้อมที่จะพูดคุยดีๆด้วยนะ ฝ่ายตรงกันข้ามนะคะสำหรับ คนที่มีปัญหาความขัดแย้งกันเนี่ย นะคะในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะ สำหรับ ข้อสรุปของชาวมังกร นะ ปัญหาความสัมพันธ์และความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย นะคุณต้องลดการที่คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อ นะหรือไม่ยอมหรือทิฐิสูงไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการไปติดต่อกับหน่วยงานก็ตามนะคุณต้องยอมละ นะ บางทีลูกน้องนะถ้ามองในเรื่องของงานลูกน้องนี่สร้างปัญหาให้กับคุณมากมายนะ บางทีเรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นซ้ำซากมากกับปัญหาชาวมังกรในเรื่องของงานโดยเฉพาะงานนะคะ เน้นเลย นะคะ นะต้องเข้าปรึกษาผู้ที่มีอิทธิพลเหนือกว่าหรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายถ้าคุณอยู่ในระดับหนึ่ง นะคะ ถ้าคุณอยู่ในระดับลูกน้องคุณต้องเข้าไปปรึกษาเขาหรือคุณอยู่ในระดับอีกระดับหนึ่งคุณต้องเข้าไปปรึกษาอีกระดับที่ใหญ่ขึ้นไป นะคะแล้วก็การที่คุณทุกข์ทรมานใจหรือการลาออกหรือการอยากจะออกนี่หยุดมันซะนะถ้าคุณไม่อยากเครียดนะยอมทำไปก่อน นะจนกว่าจะมีโอกาสดีๆคุณมีโอกาสจะพังงาดขึ้นมา มีโอกาสจะดีขึ้นนะคะธุรกิจต่างๆการงานต่างๆความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินก็ตามนะคุณมีโอกาสได้ คุณมีโอกาส ประสบความสำเร็จต่อไปมีโอกาสไกล่เกลี่ย มีโอกาสที่จะตกลงกันได้นะคะกับปัญหาที่เกิดขึ้น นะแม้กระทั่งการครอบครองหรือการอยู่ด้วยกันในเรื่องของความรักหรือการเดินทางของคนรักหรือตัวคุณเองก็ตาม นะคะหรือการมีข้อพิพาท นะการเดินเข้าเดินออกเป็นว่าเล่นกับหน่วยงาน ธนาคารที่ไปติดต่อ ก็มีโอกาสจะสำเร็จ นะคะ แต่ต้องใจเย็นๆลดทิฐิอย่างว่านะคะ เขาพร้อมเสมอที่จะช่วยเหลือคุณต้อง อ่อนว่างั้นเถอะนะคะชาวมังกร นะแล้วก็ หมั่นไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะยังมีวิบากกรรมอยู่นะคะ บางทีปัญหาต่างๆยังมืดแปดด้านหาทางออกให้กับตัวเองไม่ได้ อีลุงตุงนางหาอะไรก็ไม่รู้ นะยุ่งไปสมดรอบๆตัวคุณเนี่ยเพราะนั้นไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วยนะคะให้มีความสุข นะหนทางแสงสว่าง อะไรที่มันปิดหูปิดตาคุณจะ ดีขึ้นนะโดยการอ่อนข้อนะ กับฝ่ายตรงกันข้ามซะ นะคะ แล้วมันจะดีขึ้น สถานการณ์ตอนนี้มันไม่ใช่โอกาสของเรา ไม่ใช่โอกาสของชาวมังกร ที่จะ ขัดแย้งกับฝ่ายตรงกันข้ามนะเพราะเขามีอิทธิพลเหนือกว่า นะคะแต่อิทธิพลเหนือกว่าพลังของเขามันเป็น พลังที่ดีพลังที่เย็น นะสามารถที่จะคุยกันได้ นะสามารถที่จะตกลงกันได้ นะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่คุณจะนะพูดแล้วก็พูดอีกคำนี้ก็คือ พังอาจขึ้นมาเป็นมังกรอย่างภาคภูมินะมีโอกาสจะ ผ่านปัญหานั้นไปนะคะโอเคนะคะสำหรับความสัมพันธ์และความขัดแย้งของชาวมังกร อย่าซีเรียสกับการดูนะคะท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะ ส่วนคนที่ชอบกันเหมือนเดิมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านได้เช็คดวงอีก ในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ